นี่รับ รับตัวพ่อพันธุ์มาแล้วนะครับ สายสอมีสุวรรณนะครับ นี้ รับมาท่ามกลางสายฝนนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ดูนะครับพ่อพันธุ์ นี่พ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับ โครงสร้างดีมากนะครับ โครงสร้างนี่เยี่ยมครับ เดี๋ยวไปไว้ในล็อกนะครับ โอเค ครับวันนี้โอ้โหฝนนะครับ ฝนตกเยอะเลยนะครับ เนี่ย นี้ที่เป็ดเล่นน้ำนะครับ ตกเยอะเกินนะครับวันนี้ ครับเอามาไว้ในล็อกแล้วนะครับ นี่ นี้ เคลียร์พื้นที่ให้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ นี้นำมาพัฒนานะครับพ่อพันธุ์ใหม่ สายสอมีสุวรรณ ผม ผมเอาออกกล่องเมื่อกี้ช่างนะยังมีอยู่สาม สามกิโลสี่สามกิโลห้านะครับตัวนี้ โครงสร้างนี้ สวยมากครับ ถือว่าถูกใจเลยครับตัวนี้ นี้ยิ่งมากับฝนนะครับ เชียงใหม่นี่ฝนตก ทั้งวันนะครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยบำรุงแล้วก็ หาตัวเมียมา ใส่ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เดิน คลายเครียดไปก่อนอยู่ในกล่องนานนะครับ ก็ตัวเมียเดี๋ยวค่อย ค่อยดูตัวที่พร้อมนะครับแล้วก็เอามา ใส่ไว้ด้วยนะครับ นะครับ ของผมพัฒนาก็จะ นำ พ่อพันธุ์ที่ถูกใจเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวไหนที่ได้ลูกไว้เยอะแล้วก็ นำไปให้คนอื่นต่อยอดอีกทีนะครับ น่าจะถูกใจบ้านใหม่ อย่างน้อยก็กว้างกว้างขวางอยู่นะครับ นี่ก็ฝากติดตามตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวชื่อเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ครับวันนี้ มากับฝนครับ ตัวนี้จะเป็นสายซัดดำ ฮาเล่เยซิ่งสาเบิร์ดนะครับ โครงสร้างกระดูกนี้โหบึกเลยนะครับ เดี๋ยวจะนำมาพัฒนากับสายสายเด็กเสิร์ฟนะครับ โอเคนะครับวันนี้ ก็ทีแรกว่าจะถ่ายตอนไปรับด้วยนะพอดีฝนตกเยอะนะครับวันนี้ก็ ยิ่งเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะครับ โหต้อง เอาถุง ครอบกล่องคุมกล่องมาด้วยอีก ดีว่าฝน เริ่มเบาๆลงนะครับ เดี๋ยวผมปล่อย แกเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามตัวนี้ด้วยนะครับ